ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามให้เกียรติเข้ามารับฟังรับชมทางช่องนนทิยานะคะก็มีนนทิยาหาเก้านนทิยาพารวยนนทิยาพารวยช่องจริงช่องเพจนะคะก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะที่ให้การติดตามนะคะก็มีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามีทั้งพระทั้งโยมนะคะที่ให้การติดตามอยู่นะคะเมื่อวานนี่ก็เป็นวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะคะเป็นวันประกาศผลออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะผลปรากฏว่าเลขรางวัลที่หนึ่งออก แปดศูนย์สาม สี่แปดหนึ่งนะคะ เลขท้ายสองตัวล่างก็คือเก้าศูนย์นะคะก็ขอยินดีด้วยกับ เอฟ ซี ที่โชคดีนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ที่ยังบ่ทันได้โชคดีนะคะหัวอกเดียวกันเด้อค่ะเมื่อวานนี้นนทิยาก็เจ็บหนักนะคะเพราะว่าก็ไปลงทุนเลขกับแม่น้องระดานะคะ ก็ บ่ถูกนะคะ เมื่อวานนี้กับเข่าหลายอาจารย์หลายสำนักนะคะทางช่องของเฮารู้สึกว่าเข่าทั้งหมดทั้งมวลนี่อยู่ประมาณสิบเก้าคลิปนะคะ ก็จะมาว่าว่าคลิปได้แน่อาจารย์ได้แน่นะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ใดสำนักใดนะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ นะคะเป็นเบอร์ไลน์นะคะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่นะคะทวนอีกรอบนะคะ เพราะว่าทางช่องเฮานี่ก็มีหลายอาจารย์และหลายสำนักที่เพิ่นแนวทางของเพิ่นเขานะคะเพื่ออยากซอยค่าน้ำค่าไฟซอย ค่ากับเขาค่ากาแฟนะคะของอาจารย์ใดสำนักใดนะคะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจเพื่อว่าเพิ่นจะได้หาแนวทางมาให้ คือเก่านะคะนนทิยาก็จะไปไว้จักน้อยนะคะว่าจะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็อยากจะรู้นะคะว่าเขาอาจารย์ใดสำนักใดเพื่อได้จะได้จดไว้นะคะ อาจารย์ที่หนึ่งนี่ก็เป็นแม่แหลมนะคะแม่แหลมเพิ่นให้ตั้งแต่ต้องงวดนะคะ เลขออกประมาณ เอ่อสามมือหรือสี่มือเพิ่นก็ให้นะคะ เป็นสูตรคำนวณของเพิ่นเพิ่นให้มาสองสูตรนะคะ สูตร อ่า สูตรที่หนึ่งบ่เข่านะคะเข่าสูตรที่สองนะคะเข่าสามโตโต้นะคะแปดหนึ่งสี่นะคะ แปดหนึ่งสี่เข่าโต้แล้วก็เข่าแปดหนึ่งนะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับแม่แหลมก็สามารถติดต่อมาได้เด้อค่ะนะคะ เข่าทั้งสามโตโต้แล้วก็เข่าสองโตบนตรงๆนะคะแปดหนึ่งนะคะ นะคะต่อมานี่ก็จะเป็นอาจารย์พิษณุโลกนะคะอาจารย์พิษณุโลกนี่ เขาล่างตรงๆนะคะข้างล่างให้วิ่งเก้านะคะ เก้าศูนย์ตรงๆนะคะอาจารย์พิษณุโลกนะคะ ของลุงทรงนะคะของลุงทรงนี่เขาเลขวิ่งแล้วก็เขาเลขสองโตตรงๆนะคะ แปดหนึ่ง เลขวิ่งกับเขาแปดนะคะของลุงทรงนะคะอันนี้คลิปแรกนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็น คุณตานุนะคะคุณตานุเข่าข้างล่างเก้าศูนย์นะคะของคุณตานุจะไล่ตัวจักน้อยหนึ่งในนั้นมีเก้าศูนย์ตรงๆนะคะ ต่อมาแม่ไม่ประสงค์ออกนามแม่โคราชนี่นะคะให้วิ่งเก้าวิ่งแปดบนวิ่งเก้าล่าง หนึ่งในนั้นมีเก้าศูนย์ตรงๆนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นเซียนหนองคายนะคะเซียนหนองคาย ให้วิ่งเก้าล่างนะคะ วิ่งเก้า เก้าข้างล่างหนึ่งในนั้นเก้าศูนย์ตรงๆนะคะเซียนหนองคายนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นน้าจอยนะคะน้าจอยน้องแท่นลูกของน้าจอยนะคะ เก้าศูนย์ตรงๆนะคะ คลิปแรกนะคะ คลิปโค้งสุดท้ายของเพิ่น น้าจอยจะมีสามคลิปเด้อค่ะ คลิป คลิปโค้งสุดท้าย เพิ่นก็ยังยืนยันว่าน้องแท่นบอกเก้าศูนย์นนทิยาเขียนสองรอบเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ น้าจอยเขาสองคลิปนะคะต่อมานี่ก็จะเป็นน้องมิวกี้นะคะน้องมิวกี้ หลานน้อยตัวน้อยๆอ้วนนะคะเพิ่นจับจับปิงปองให้ หนึ่งแปดเก้านะคะนนทิยาตัดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปดเก้าเลขออกแปดหนึ่งบนนะคะน้องมิวกี้นะคะ นะคะต่อมานี่จะเป็นแม่ตุ๊นะคะแม่ตุ๊นี่ เอ่อ แนวทางนารวยส่งมาให้นะคะเพิ่น แมวคลอดลูกใส่บ้านบ้านเลขที่ สองศูนย์เก้านะคะ นะคะเลขออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์ล่างนะคะแม่ตุ๊นะคะ ต่อมานี่จะเป็นแม่เพิ่นนะคะแม่เพิ่นเอ่อ ภรรยาพ่อโจนะคะ นะคะเพิ่น เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปซื้อเลข ศูนย์ห้าศูนย์เก้านะคะเลขออกเก้าศูนย์นะคะแม่เพิ่นนะคะ ต่อมานี่ก็จะ แม่จิตนะคะต่อมานี่ก็จะเป็นแม่จิตนะคะแม่จิต เพิ่นซื้อเลขไว้เก้าหกศูนย์นะคะแล้วเพิ่นก็ฝันว่าพ่อเพิ่นตายแล้วมานะคะมาบ้านมานั่งสับเนื้ออายุหกสิบปี เพิ่นก็ฝันว่านอนขึ้นบ้านเพิ่นนะคะบ้านเลขที่ศูนย์เก้านะคะบ้านเลขที่ศูนย์เก้าหมู่เจ็ดนะคะเลขออกเก้าศูนย์ลางนะคะแม่จิตนะคะแม่จิตนะคะพ่อแม่นแม่เพิ่นนะคะนนทิยาเว้าผิด แม่จิตนะคะ ฝันแม่นนะคะแม่จิตแล้วก็แม่วาดนะคะแม่วาดหายตั้งแต่ต้องงวดหายเก้าหาศูนย์นะคะ ถ้าตัดจริงๆมันจะออกมันจะเข่าศูนย์เก้าศูนย์นะคะแม่วาดเพราะว่านนทิยาไม่ได้ตัดนะคะตัดแต่หาศูนย์เก้าศูนย์ไม่ได้ตัดนะคะ แม่วาด ต่อมานี่ก็จะเป็นแม่ พ่อหมอนพ่อหมอนแม่ตาโค้งสุดท้ายเนี่ยนะคะ หลานหน่อยเพิ่นแลนออกมาบอกศูนย์หนึ่งแปดนะคะน้องโต๊ดนะคะนนทิยาตั้งกล้องประทัน แม่ตาเพิ่นก็ยืนยันว่าร้านเพิ่นบอกศูนย์หนึ่งแปดนะคะ ออกแปดหนึ่งนะคะน้องโต๊ดนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายของแม่ หน้าเขียวนะคะหน้าเขียวเลขยุทธองปู แปดหนึ่งเจ็ด อยู่บันไดทางขึ้นบันไดกับแปดหนึ่งเจ็ดนะคะตัดให้แปดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งตรงๆนะคะ แม่ นาเขียวนะคะ นะคะเซียนบ้านผือนะคะเซียนบ้านผือให้เลขวิ่ง มีเก้ามีสองมีศูนย์นะคะเขาเลขเก้านะคะ หนึ่งในนั้นมีเก้าศูนย์ล่างตรงๆนะคะแล้วเลขดับล่างดับล่างกับดับอยู่นะคะ บ่มี เก้าศูนย์เด้อค่ะดับอยู่อีกแล้วนะคะเซียนบ้านผือนะคะดับอยู่ ดับอยู่ทุกแทบทุกงวดนะคะปีหนึ่งหลุดแค่สองงวดนะคะ เข้าเก้าศูนย์ตรงๆนะคะข้างล่าง ต่อมานี่ก็จะเป็นหิน เลขหินทองคำนะคะ เป็น เก้าศูนย์กับหกศูนย์นะคะเลขสามเลขสามตัวนี่จะมีห้าเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์นะคะเข้าเก้าศูนย์ตรงๆนะคะเลขหินทองคำนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นอาจารย์คนโคราชนะคะ อาจารย์คนโคราชหลักร้อยนี่ก็มาหนึ่งกับสี่กับเขาสี่นะคะ แล้วก็เลขข้างล่างนี่ เออเลขความฝันของเพิ่นฝันได้เก้า เก้าศูนย์หกนะคะถ้าตัดนี่ก็เขาเก้าศูนย์นะคะอาจารย์คนโคราชนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นลุงทรงโค้งสุดท้ายนะคะลุงทรงโค้งสุดท้ายนี่ก็ยังเข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เข่าแปดหนึ่งกับศูนย์เก้านะคะ ลุงส่งโค้งสุดท้ายนะคะเข่าสองคลิปนะคะลุงส่ง ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้าไปสิบเก้านะคะก็สิบเก้าคลิปก็จะมีเลขใกล้เคียงนะคะใกล้เคียงนี่ก็จะมีพ่อโจ้นะคะ พ่อโจ้ให้เก้าหนึ่งออกเก้าศูนย์นะคะพ่อโจ้นะคะ แต้มหนึ่งนะคะแล้วก็มีคุณฝนนะคะคุณฝนเข้าเลขวิ่งวิ่งข้างล่าง เก้า เก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าแปดเลขออกเก้าศูนย์นะคะของคุณฝนนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็น เอ่อ พ่อร้อยพ่อร้อยนี่ค่ะให้ล่างล่างอย่างเดียวนะคะ เก้าสองเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดนะคะเลขออกเก้าศูนย์นะคะ เพิ่นหายลักมาถือแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่น จับคู่ว่าถือนะคะพ่อสารคามให้วิ่งหนึ่งบนวิ่งเก้าล่างนะคะ เขาเลขวิ่งเมดเลยนะคะพ่อสารคามหนึ่งบนเก้าล่าง ได้ออกข้างล่างเก้าศูนย์ข้างบนออกแปดหนึ่งนะคะมาทั้งสองเลยนะคะเลขวิ่งพ่อสารคามนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะเลข วิ่ง วิ่งเก้าล่าง เก้าหนึ่งเก้าหกนะคะเลขออกเก้าศูนย์นะคะอาจารย์หนุ่มเมืองยศ ต่อมานี่ก็เป็นอาจารย์ปริศนานะคะ พระอาจารย์ปริศนาให้วิ่งเก้าล่างนะคะเก้าล่างเก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปดเลขออกเก้าศูนย์นะคะ พระอาจารย์ปริศนานะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นแม่เตี้ยนะคะ แม่เตี้ยความฝันเพิ่นยืนยันว่าเลขมาเก้ามาจริง ๆ นะคะ แม่เตี้ยยืนยันนะคะ เลขมาเก้ามาจริง ๆ มาเก้าศูนย์นะคะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศเลขวิ่งสายด่วนให้วิ่งเก้านะคะ วิ่งเก้าให้เก้าหนึ่ง เลขระว่างบนเจ็ดหกบ่มานะคะ เขาเลขวิ่งเก้านะคะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็น เอฟ ซี สารคาม เอฟ ซี สารคาม ให้ ให้ข้างบน เจ็ดหนึ่งออกแปดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี สารคาม นะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นพ่อเพชรบูรณ์พ่อเพชรบูรณ์ลักร้อยนะคะ เขาลักร้อยนะคะ ลักร้อยสี่นะคะ มีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดเข้าหลักร้อยสี่นะคะ พ่อเพชรบูรณ์นะคะพ่อโจ้คลิปแรกให้แปดตัวเดียวนะคะ ออกแปดหนึ่งบนนะคะพ่อโจ้ น้าจอยน้าจอยคลิปแรกของเพิ่นให้สองแปดสี่เลขออกสี่แปดหนึ่งนะคะ เลขสามตัวผิดตัวหนึ่งนะคะ คลิปแรกของน้าจอย อาจารย์ชุยนะคะ อาจารย์ชุยข้าง ข้างล่างให้สองกับศูนย์นะคะ มาศูนย์นะคะเก้าศูนย์นะคะ เอ่อแม่สายกับ เอ่อแม่สาย ให้ศูนย์เก้านะคะ เลขออกเก้าศูนย์นะคะ ถือว่าพ่อเขาเพราะว่าเลขเพิ่นให้ซื้อบนซื้อล่างให้ซื้อตรงๆบ่บ่ให้กลับนะคะ เลขออกตัวกลับนะคะ แม่สาย แม่วาดก็คือกันนะคะ ชุดเต็มของเพิ่น ให้ศูนย์เก้าเลขออกเก้าศูนย์เพิ่นให้ซื้อบนซื้อล่างให้ซื้อตรงๆบ่ให้กลับนะคะ เลขออกตัวกลับนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ เข้าไปสิบเก้าอาจารย์ แล้วก็ใกล้เคียงหลายอาจารย์นะคะ ก็ขอยินดีด้วยกับ เอฟ ซี ที่โชคดีนะคะก็ขอเป็นกำลังใจกับ เอฟ ซี ที่บ่โชคดีนะคะ หัวอกเดียวกันเด้อค่ะนนทิยาก็เจ็บหนักเมื่อไปหลายบาทนะคะก็บ่เป็นหยังนะคะ งวดใหม่ก็ยังมีอยู่นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ใดสำนักใดนะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ นะคะนนทิยาก็ใส่เวลามาสมมาภาควรนะคะก็ขอจบคลิปพบปลาหลังเลขออกไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ